ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมิน ผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนของนางอัญจนาศรีใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแขมใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ผลการดำเนินงานในรอบ หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการบริหารงานรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านวิชาการของสถานศึกษา และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านวิชาการ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารงาน เสริมสร้างการเรียนรู้ในโรงเรียน เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนตามนโยบายของสพฐ ช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยการออกเยี่ยมบ้าน แจกใบงานตามตารางเรียนออนไลน์ จัดกิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมการติวโอเน็ตชั้นป หก กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ วันเด็ก กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม ด้านงบประมาณ ได้มีการวางแผนการใช้งบประมาณ โดยได้ดำเนินการใช้งบประมาณตามแผนงานโครงการที่วางไว้ มีการจัดทำบัญชีรับจ่ายเป็นปัจจุบัน ใช้จ่ายงบประมาณด้วยความบริสุทธิ์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มุ่งเน้นการใช้งบประมาณอย่างประหยัดคุ้มค่า ปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน สร้างห้องเรียนชั่วคราวจำนวนสองห้อง ปรับปรุงซ่อมแซมโรงอาหาร ทาสีปรับปรุงซ่อมแซมรั้วโรงเรียน ปรับปรุงระบบไฟฟ้า น้ำประปาภายในโรงเรียน โดยงบประมาณที่ได้มาจากการระดมทรัพยากร เงินบริจาค ซึ่งได้รับความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดีจากชุมชน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ด้านการบริหารงานบุคคล ได้บริหารงานแบบประชาธิปไตย โดยร่วมกันทำงานเป็นทีม และส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ในการบริหารงานนั้น ให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ลงมือทำ และรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เป็นผู้อำนวยความสะดวก ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากร เลื่อนตำแหน่งวิทยาฐานะ สร้างแรงจูงใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทำการวิจัย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ยกตัวอย่างเช่น การสร้างขวัญกำลังใจโดยการเยี่ยมไข้ การรับรางวัล งานศพ งานขึ้นบ้านใหม่ งานวันเกิด อื่นๆ ด้านการบริหารทั่วไป ได้บริหารโดยใช้ระบบสารสนเทศที่ทันสมัย มอบอำนาจและความรับผิดชอบแก่ผู้ที่เหมาะสม สนับสนุนบุคลากรรับผิดชอบ และให้ความรู้เกี่ยวกับงานสารบรรณ จัดหาคอมพิวเตอร์เพื่องานธุรการ ดำเนินงานธุรการด้วยความถูกต้อง ความทันเวลา ผลลัพธ์ ประโยชน์ในการนำไปใช้ และประสิทธิผลของงาน และการประหยัดทรัพยากรและความคุ้มค่าของงานดังนี้ หนึ่ง งานตามภารกิจในความรับผิดชอบ ทั้งนี้โรงเรียนได้ใช้แผนปฏิบัติการ คู่มือการบริหารงาน เป็นเครื่องมือในการบริหารโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศให้ถูกต้อง ชุมชนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน รวมทั้งการมอบหมายงานให้บุคลากรทำตามความรู้ความสามารถ มีการควบคุม กำกับ ติดตาม นิเทศงานและประเมินผลการปฏิบัติงาน สนับสนุนให้บุคลากรเกิดความมุ่งมั่นในการพัฒนา ได้แก่ การส่งเสริมให้พัฒนาตนเองและพัฒนางาน การจัดสวัสดิการ สิ่งอำนวยความสะดวกและประโยชน์ตอบแทน ส่งเสริมให้มีการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อปรับปรุงและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดกิจกรรมหลากหลาย เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ได้แก่ การจัดกิจกรรมทางวิชาการ การจัดบริการแนะแนว บริการสุขภาพ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ ประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อพัฒนางาน ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ใช้วิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นำผลการประเมินไปนิเทศ และพัฒนางานการบริการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย งานที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการ กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การให้เด็กนั่งสมาธิก่อนเรียน การท่องสูตรคูณก่อนเข้าชั้นเรียน กิจกรรมคุณธรรมทุกเย็นวันศุกร์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การนำนักเรียนไปศึกษานอกสถานศึกษา เพื่อเสริมประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียน ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากับชุมชน กิจกรรมผลงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ที่ประสบผลสำเร็จคือ หนึ่ง ได้รับรางวัลคลิปวิดีโอการส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก โรงเรียนโครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะ Waste Management ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม สอง โรงเรียนนำร่องโครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมบริษัทสร้างการดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่หนึ่ง สาม โรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนรอบรู้เรื่องสุขภาพ สี่ โรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาว ห้า เป็นคณะกรรมการประเมินการอ่านออกเขียนได้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และโรงเรียนได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ระดับคะแนน เก้าสิบสองจุดหกสี่ แม้ว่าโรงเรียนบ้านแขมใต้จะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชนบท แต่ผู้บริหารและบุคลากรทุกท่านมีความตั้งใจจริง เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ และแรงสติปัญญา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สถานศึกษา และหน่วยงานราชการสืบไป